หมวกแบรนด์ Zephyr Zephyr เป็นแบรนด์หมวกจากเมืองซานดิเอโกในรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อตั้งในปี 1993 ซึ่งปัจจุบันมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เลิฟแลนด์ รัฐโคโลราโด ส่วนใหญ่แบรนด์ Zephyr นั้นมักผลิตหมวกให้กับทีมกีฬาในระดับวิทยาลัยในอเมริกา ที่มีอยู่ประมาณกว่า 300 แห่ง รวมไปถึงทีมจากสมาคมกีฬาต่างๆ เช่นฮอกกี้ บาสเกตบอล และซ็อกเกอร์ Zephyr ถือเป็นแบรนด์คลาสสิกที่มีเสน่ห์และสไตล์ในการออกแบบหมวกสำหรับวงการกีฬาของสหรัฐอเมริกาได้เป็นอย่างดีในช่วงเริ่มต้น โดยเมื่อย้อนไปในยุคปี 1970 ถึง 1980 ขณะที่ยังไม่มีแบรนด์ Zephyr ซึ่งเป็นช่วงที่หมวกกีฬาสมัยนั้นยังดูไม่ค่อยทันสมัย และยังมีลักษณะคล้ายๆกัน แต่เมื่อเกิดแบรนด์ Zephyr ขึ้น เขาได้นำเสนอหมวกที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์และสร้างกระแสใหม่ในตลาดหมวกกีฬา Zephyr ได้เน้นไปที่ความทันสมัยในการออกแบบ และการใช้วัสดุที่มีคุณภาพ ลายปักที่มีความสวยงาม และเหมาะสมต่อการใช้งาน แต่หลังจากนั้นในปี 2000 แบรนด์ Zephyr ก็ได้ถูกซื้อกิจการไปโดย Lisk Sporting Goods ที่เป็นบริษัทจำหน่ายอุปกรณ์กีฬารายใหญ่ที่มีอยู่ทั่วในอเมริกา เนื่องจาก Zephyr มีความนิยมที่ลดลงเป็นอย่างมาก โดยปัจจุบันหมวกของ Zephyr นั้นไม่สามารถหาซื้อได้ทั่วไปจากหน้าร้านได้อีกต่อไป แต่ยังสามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง Elite Fan Shop ที่อยู่บนเว็บไซต์ Amazon เท่านั้น โดยมีเว็บไซต์หลักของแบรนด์ที่ชื่อ cat.com ไว้ใช้เพื่อเป็นช่องทางการติดต่อสำหรับการสั่งผลิตหมวกเท่านั้น หมวกของแบรนด์ Zephyr นั้น ปัจจุบันถือว่ามีน้อยมากและค่อนข้างหาได้ยากในตลาด เนื่องจากแบรนด์ไม่ได้รับความนิยมที่มากนัก จึงทำให้มีสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์น้อยลงไปอย่างมาก ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลดีเลยทีเดียว
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้และไม่อยากพลาดสาระดีๆที่เกี่ยวกับแบรนด์ต่างๆ ก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนมีคำถามสงสัย หรือมีข้อมูลที่อธิบายผิดพลาดไป ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ